สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่เราถ่ายคลิป Ding Dong Dad นะครับ
ใช
ห่ลังจากที่ไม่ถ่ายมานานแค่ไหนแล้ว
หลายเดือนมากแล้วอ่ะ
หลายเดือนหนอนึกว่าเป็นปีแล้วนะ
เออ หลายเดือนแล้ว
โอ้โหเนี่ยพี่ดีมไปบวชชีมาเนี่ยเห็นป่ะเป็นแม่ชี
ชุดขาว ไม่ได้เป็นแม่ชีใส่ชุดขาวเฉย
ที่ว่าช่องเราเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเพราะว่าพี่ดีมไปบวชชีมานั่นเองนะครับ เนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับคลิปแปลกอีกแล้วเพราะว่าวันนี้เราไปเจออาหารหมา
ๆมา นี่
นี่ตอนที่เราไปซื้อเนี่ยเขาบอกว่าอาหารนี้มันวิเศษยังไง
เขาบอกว่าหมาเราอ่ะ ถ้ากินอ่ะ จากตัวใหญ่จะกลายเป็นตัวเล็ก
นี่ถ้ากินอาหารนี่เข้าไปนะครับจากหมาตัวโตนี่กลับกลายเป็นหมาเด็กได้เลย
ใช่
โอ้โหมันจะจริงหรือเปล่า
ต้องลอง
ดิมอยากเด็กไหมกินให้ดูเม็ดนึง
ไม่เอาดิไม่อยากเด็กกว่าจะโตขึ้นมาไม่เอา
ไหนขอพี่ลองกินเม็ดนึงสิ
ให้คิงคองลองดีกว่ามันเป็นอาหารหมา
พี่อยากเด็ก พี่อยากเป็นเด็กได้เป็นเพื่อนเล่นกับเซนซิลได้ เอ้ย อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองนะครับให้หมาของเรานะครับที่ไม่รู้ว่าน้องจำชื่อได้ก็เอาตัวนี้
ใช่ คิงคอง
มาเร็ว
ออกมานี่เร็ว
มานี่นะครับคิงคองเอ้า กลัวกล้อง
มัน
เอ้ย
ไม่ได้ถ่ายคลิปนานไง
น่าเนี่ยกลายเป็นหมาขี้อายไปแล้ว
เออเป็นหมาเซเลบไปแล้วเราบอกให้คองมาเที่ยวนะคะดูคองรอหน้าประตูแล้วบอกว่าเที่ยวเที่ยว
พอบอกว่าเที่ยวเนี่ยรู้เลย
ใช่รู้ว่าต้องมาเที่ยว
ถ้าได้เที่ยวนี่ต้องออกมารอหน้าประตู
คองมาเร็วเที่ยวเที่ยวเร็วเที่ยวเที่ยว เห็นไหมหมาบ้านเราพูดรู้เรื่องนะ บอกว่าไปเที่ยวก็คือมารอแล้วเนี่ยเออ
ฟังภาษาคนรู้เรื่องด้วย ไม่รู้ว่าน้องๆจำตัวนี้ได้หรือเปล่า
ใช่ตัวนี้ชื่อว่าคิงคองนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวที่3ของเราน้องๆจำได้ไหมว่าตัวแรกของเราคือตัวอะไรให้น้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าหมาตัวแรกเราชื่ออะไร
อืม
แล้วหมาตัวที่2เราชื่ออะไร
อืม
ส่วนตัวนี้เราเฉลยไปแล้วว่าเป็นตัวที่ 3
ใช่ตัวคิงคอง
แล้ววันนี้เราจะมาทดสอบอาหารวิเศษอันนี้
อาหารวิเศษ
กับหมาตัวที่3ของเรา
เดี๋ยวแกะเลยนะ
ไหนขอดูหน่อยสิหน้าตาเป็นไงอันนี้เป็นเม็ดนมแพะ
นี่ เออ ใช่แต่เขาบอกว่ากินแล้วหมาจะตัวเล็กลง
นี่นะครับคืออาหารเม็ดที่เป็นกระดูกนะครับจริงๆมันก็คือขนมชนิดหนึ่งนั่นเองสำหรับหมานะครับซึ่งถ้าให้กินแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเด็ก
ยา ใช่ ใช่อ๋อโนหมาบ้านเราเก่งมากนะคะ
โอ้โหเขานั่งเป็นด้วย ขอมือก่อน
สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
เร็วสวัสดีเร็วสวัสดีเร็ว
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีได้ด้วย
เก่งมากนะหมาบ้านเราเนี่ย
<laughs> สุดยอดหมามารยาทงามที่สุด
ใช่เดี๋ยวเราลองให้กินเลยไหม
ลองเม็ดหนึ่งก่อน
คิงคองนั่งลงก่อน
นั่งลง เก่งมาก เป็นไงบ้างอ้าว
เอา
โอ้โหทำเหมือนไม่เคยกินขนมทำมันหล่นลองให้ต้องกินหลายเม็ดหน่อย
โอเค ใช่ไม่เคยกิน ต้องกินหลายเม็ดหน่อย
เพราะว่าหมาตัวโต2 เม็ดแล้ว
2 เม็ดแล้ว
เราควรให้มันกินกี่เม็ดดี
สัก5 เม็ด
สัก5 เม็ดอ่ะโอเค
เอออ่ะคิงคองนั่งลงก่อน
เม็ดที่2ผ่านไป
ขอมือหน่อยอีกข้างหนึ่ง2 มือโอเคเก่งมาก
หมานี่ฉลาดกว่าพี่ดีมอีกวะเนี่ยอ่ะขอมือ ขอมือใช้ได้ใช้ได้เราก็ฉลาด
เห็นไหมเราขอมือได้เหมือนกัน
นั่งลง
อ่ะนั่งลง
เม็ดที่สาม
อันนี้เม็ดที่สามเราจะฝึกให้เขาคอยคิงคองคอยก่อน
เม็ดที่สาม คอย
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 คอยไม่เป็น
คอยคอยไม่เป็น
คอยไม่เป็น
คิงคองคอย คอย
ถ้าบอกว่าคอยนะครับคิงคองก็จะไม่กินนะครับเพราะเขารู้ว่าต้องคอยก่อน
คอย ใช่คอย เก่งมากนี่ไง่
นี
อ้าว
นั่นผุยทิ้งอีก
<laughs> คิงคอง
ป้อนเลยอีก2 เม็ด
มานี่เร็วมานั่งหน้าเร็วเขินกล้องอะไรก็ไม่รู้ ดูจะไปเที่ยวอย่างเดียวเลยดูจะไปเที่ยวอย่างเดียวเลยนั่งลงก่อน
<laughs> คิงคอง
ขอมือหน่อยมืออ่ะมือ อีกข้างหนึ่งอ่ะอีกข้างหนึ่ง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 
เดี๋ยวมันก็กระโดดต่อยให้หรอก
อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเร็วอีกข้างหนึ่ง เร็วอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งคองอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อ่ะไป
โอ้โห
คิงคองพอ
เก่งมากขอมือ10 รอบยังไม่บ่นเลยนะ
ปกติไม่ค่อยให้
นี่เม็ดที่สี่แล้ว นี่เม็ดที่สี่แล้ว
ปกติไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่
ใช่ เดี๋ยวพี่ดีมอ่ะจะให้มันเลือกนะคะว่ามันจะเลือกถูกไหมคอยดูนะ
อ่า
คิงคอง คิงคองนั่งลงก่อนนั่งลงดูนะ ข้างไหน เฮ้ยเลือกถูกด้วยดูนะดูนะคิงคองดูนะ คิงคองดูนะ คิงคอง โอ้ ฉลาดจริงๆนะ
จำได้แล้วเฮ้ยทำไมมันดูเหมือนฉลาดขึ้นนะคิงคองอ่ะ
ใช่ สงสัยยาตัวนี้มันต้องมีผลเกี่ยวกับสมองแน่เลยพี่ทำให้หมาเราเก่งขึ้น
น่าจะช่วยให้สมองใหญ่ขึ้น
อ่ะให้กินละ
ง่ำง่ำโอเคโอ้ยผุยแล้วว่ะ
เฮ้ยเขาไม่กินอ่ะเขารู้แน่เลย
เฮ้ยหรือว่า รู้แน่เลยกินยาเกินขนาดแน่เลยเนี่ย
ใช่
ขุยมาตรงนี้เม็ดนึงเนี่ย
หุยมาแล้วไม่ยอมกิน
ลองหยิบป้อนอีกทีนึง ลองหยิบป้อนอีกทีนึง
มาเร็ว
ไม่ยอมกินแล้วอ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
กินไปแค่ครึ่งเม็ดเอง
ผุยทิ้งอ่ะ4 เม็ดครึ่งได้ไหมเนี่ยโอเคครบละ 5 เม็ดอ่ะเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่ง
ครบแล้ว 5 เม็ด เอาละ แล้วคืออะไรเอามาใกล้ขนาดนี้ ตอนนี้นะคะเราก็พาคิงคองมารอในบ้านแล้ว
<laughs> อ่ะ
เพื่อที่ให้เขากลายร่างนะ
นี่คือบ้านของคิงคองคิงคองรออยู่ตรงนี้ก่อนนะรู้เปล่าไม่รู้ว่าเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับยาบ้าง
มี
ถ้าเป็นอะไรไปจะได้ตามจับง่ายๆนอนละ
ใช่
สงสัยยานี้ทำให้ง่วง
รอดูรอดู
เดี๋ยวรอดูสักพักคิงคองจะเป็นยังไง โอเคครับนี่เมื่อกี้ที่เราให้คิงคองอยู่ในบ้านเนี่ยหลังจากกินยาเนี่ยผ่านไปประมาณกี่นาทีละ
ประมาณ20 นาทีแล้ว
ประมาณ20นาทีนะครับอ่ะได้เวลาละที่เราตั้งนาฬิกาไว้เดี๋ยวเราจะไปเช็คดูว่าคิงคองมันจะตัวเล็กลงจริงหรือเปล่า
คิงคอง ไปดูกัน
ว่ามันเงียบไปตั้งนานแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้แวะไปกินข้าวแป๊บเดียวเป็นไงบ้าง ไหน
เฮ้ยคิงคองหายไปไหนอ่ะอ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเนี่ย
เฮ้ย
พี่นี่ใครอ่ะ
คิงคองเปล่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ปะเนี่ยใครแอบเอาลูกหมามาใส่หรือเปล่า
เราหยิบออกมาไหม
เฮ้ยเรามีหมาแค่ตัวเดียวนะที่เป็นสีน้ำตาลอะ
ใช่
เฮ้ยอย่าบอกนะเนี่ยว่าคิงคองมันกลายเป็นหมาเด็กจริงแล้ว
เฮ้ยคิงคอง มา
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ดีมาก
หมาเด็กและหมาดีดในตัวเดียวกัน
โอ้โห หมาเด็กแล้วหมาดีด
เฮ้ยยาเมื่อกี้มีผลจริงด้วย
ใช่คิงคองกลายเป็นหมาเด็กจริงๆด้วยพี่
เฮ้ยดูมันมองกล้อง เฮ้ยมันมองตามกล้องด้วย
เออ
นอกจากจะเป็นหมาเด็กแล้วมันยังไม่อายกล้องแล้วตอนนี้
มันไม่เขินกล้องด้วย
โอ้โหเฮ้ย
มันเปลี่ยนเป็นตัวละตัวแล้ว
ยานั้นมันใช้ได้จริงอ่ะเนี่ย
ใช่เนี่ยคิงคองเสียงตัวจริงเสียงจริงเลย
นี่หางดำๆหางดำๆใช่เลย
ตัวสีน้ำตาลใช่ คือคิงคอง
คือตอนที่เราไปซื้ออาหารเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ากินแล้วมันจะเป็นหมาเด็ก
ใช่
แล้วเขาบอกไหมว่าทำไงมันกลับมาเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
เขาไม่ได้บอกเลยเขาบอกว่ามันจะกลายเป็นเด็กอะแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นเด็กแล้ว
อ้าว อย่างนี้มันก็ต้องกลายเป็นหมาเด็กไปก่อนแล้วดิ
ใช่หมาเด็กบินได้ด้วย
โอ้
หมาเด็กบินได้ด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องเลี้ยงมันตั้งแต่เด็กนี่เราก็ต้องเริ่มเลี้ยงมันใหม่ดิ
ก็ต้องเริ่มเลี้ยงใหม่ไงก็เราอะเอายาไปให้มันกินก็ต้องรับผิดชอบชี้วิตมันสิพี่
โอ ยไอ้คองไม่น่าให้ลองเลยนึกว่าเขาโกหก
โอ้ดูดิ
นึกว่าเขาพูดเล่นมันกลายเป็นหมาเด็กจริงๆด้วย
ใช่
ไหนลองปล่อยมันวิ่งเล่นดู โอ้มันดีดมาก
ดีมาก
น่าจะเป็นเพราะพลังงาน มันไปรอเที่ยวแล้ว
มันเดินหัวหนีออกนอกบ้านอะ
เฮ้ยมันมุดได้ปะเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
ไม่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 เอามา
เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย มันไม่ลืมเลยว่ามันอยากเที่ยวเนี่ย
เออมันไม่ลืมเลยว่ามันต้องหนีเอานอกบ้านเมื่อกี้มันก็จะออกนอกบ้าน
พอมันกลายเป็นหมาเด็กมันจะมุดหนีออกรูนี้เลยอ่ะทีนี้รูนี้มันมุดหนีได้ด้วยเนี่ย
รูเล็กมากเลยอ่ะ
โอ้ไอ้คอง
เผลอไม่ได้เลยนะเนี่ย
ซนมากมันดื้อมากแล้วอย่างนี้เราจะทำไงกับมันดีเนี่ย
ก็ต้องเลี้ยงมันไปอ่ะพี่ก็เราไปลดอายุมันทำไมล่ะ
นึกว่ายาของปลอม
โหก็จะเลี้ยงมากกว่าจะโต2 ปีแล้วกว่าจะโตเนี่ยดูกลับไปเป็นกี่เดือนเนี่ย3 เดือนแล้วเนี่ย
แล้วมันกลับไปดื้อเหมือนเดิมด้วยเนี่ย
ดื้อกว่าเดิมอีก
โอ้โหตอนนี้มันเป็นหมาเด็กแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราตั้งชื่อมันว่าคิงคองอีกเนี่ยมีคนจำผิดแน่เลย
ใช่เราตั้งชื่อว่าลิงเจี๊ยกแล้วกัน
เจี๊ยกว่ามันดื้อเหมือนลิงใช่ไหม
ใช่มันดื้อเหมือนลิง
มันซนเหมือนลิงเลยนี่เดี๋ยวคนเข้าบ้านเรามาเนี่ยถามหาว่าคองอยู่ไหน
ใช่ ของหายไปแล้ว
คองหายไปแล้วกลายเป็นลูกหมา
เรากินยา เรากินยาลดอายุไป
ก็นึกว่าเราเอาไอ้คองไปขายแล้วซื้อหมาเด็กมาใหม่ อ่ะ พี่คิดว่าเราได้เวลาที่จะต้องบอกน้องๆแล้ว
บอกอะไร
ว่าความจริงแล้วเนี่ยคองเป็นหมาเด็กได้ไง
ความจริงคือ
ความจริงก็คือ ไอ้คองจิ๋วตัวนี้นะครับ มันคือ แทนแทนแทนแท มันคือ
คือ
ลูกคิงคองนั่นเองแต่แด
อ้าวคิงคองมีลูกแต่เมื่อไหร่เนี่ย
น นี่นะครับตัวพ่อมันมาแล้วโอ้โหนี่ครับมันเป็นพ่อลูกกันสองตัวนี้นี่นะครับจริงๆนะไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นลูกของคิงคองนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งรอบนี้เนี่ยมีลูกอยู่กี่ตัวนะ
สองตัว
2ตัวแต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ว่างถ่ายคลิปกันเลย
อืม
เนาะและตัวหนึ่งเนี่ยเราก็มอบให้คนอื่นไปแล้ว
ใช่ตอนนั้นเป็นผู้ชาย
เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยเรากำลังจะมอบให้กับยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่ง
เออรอดู
รอดูว่าลูกคิงคองตัวนี้เนี่ยจะไปอยู่ในช่องไหน
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำคลิปเฉลยนะครับให้น้องๆทายมาว่าอยากจะให้เราเอาลูกคิงคองตัวนี้
อืม ไปให้ใคร
ไปให้ช่องไหนดี
อืม
ใบได้ไหม
อย่าพึ่งให้น้องทายมาก่อน
เอาใบนิดเดียวเดี๋ยวทายเดี๋ยวกว้างเกินไปยูทูบเบอร์มีหลายช่อง
อ่าอ่าอ่า
เป็นช่องเด็กผู้หญิง
เออเด็กผู้หญิงสองคนเป็นพี่น้องกัน
2 คน บอกแค่นี้นี่
ใช่
น่าจะเดาได้แล้วมั้ง
อืม
เนาะ
ใช่
เดี๋ยวไว้เราไปดูในคลิปหน้านะครับว่าตัวนี้นะครับที่มันชื่ออะไรนะ
ลิงจิ๋ว
ลิงจิ๋ว <laughs> ลิงเจี๊ยก
ลิงเจี๊ยก
จะไปอยู่ช่องไหน
ใช่
จริงๆมันน่ารักนะ
น่ารักมากเลยนะ
ถ้าไปอยู่ช่องนั้นเขาก็ดูแลมันดีแหละ
ใช่
ส่วนเราดูแลไม่ไหวแล้ว
ของเรามีหมาเยอะแล้ว
4ตัวแล้ว
อืมสี่ตัวแล้ว
ไม่ค่อยได้เล่นกับมันเลยแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่สดใสมากเป็นตัวที่น่ารักมากตัวนี้เป็นตัวเมียด้วย
น่ารัก พลังเหลือล้นใช่ เป็นตัวเมียที่นิสัยดีมากขี้เล่น
น่ารัก ก็ เดี๋ยวถ้าเราไปอยู่เชียงใหม่เนี่ยเราก็จะแวะไปเล่นกับมันเรื่อยๆน่ารักจริงๆ
อืม ใช่แวะไปหาได้บ่อย อยู่บ้าน DING DONG DAD ชื่อว่าลิงเจี๊ยกนะคะแต่ว่าอยู่บ้านใหม่ไม่รู้เขาตั้งชื่อว่าอะไร
เดี๋ยวบ้านใหม่ก็ให้เขาไปตั้งเอง
ใช่แต่ว่าเราตั้งชื่อลิงเจี๊ยกก่อน ลิงเจี๊ยกอยู่นิ่งๆเลยโอ้โหมาบิน
โอ้หมาบิน หมาบินเดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะครับว่าน้องหมาน้อยตัวนี้เนี่ยจะไปอยู่ช่องไหน
ลิงเจี๊ยก อืม
ให้น้องๆถ่ายคอมเมนต์กันมานะครับ
อืม
เดี๋ยวไปพบกันในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย